ดูการเชื่อมของลุงพลกันนะฮะทุกท่าน
อันนี้สมมติเราใส่แว่นตาดำเนาะ
โอ้ แค่เสียงเชื่อมนี่ก็โอเคแล้ว
อืม
โอ้ใส่แว่นตาดำมันคือประเทศนะหมอ
ครับ
อืม
<laughs> โอ้โห
มีบ่หัวหน้าครับนี่
อยู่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 
ทำมาซื้อเนาะ
ครับ
ทำคือจะใส่ได้หลาย
อืม
ลุงลุงใส่แว่น อันนี้แล้วลุงไลฟ์สดอ่ะ ลุงว่ามันแปลกๆไหม
เมื่อวานเนี่ย ยังไง
แปลกใช่ไหมฮะ
แปลครับ
เมื่อวานนะแว่นลุงอะทำผมแล้วอ่ะ
เมื่อวานเนี่ยพี่พี่ชัยตกใจ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมใส่แว่นลุงปุ๊บผมไม่เห็นไลฟ์สดนึกว่าใครมาปิดโทรศัพท์ผม
มันมืดโพดบ่
มันมองไม่เห็นเลยเหรอมันมืดไปเลยนึกว่าใครมาปิดโทรศัพท์ พอถอดแว่นออกถึงได้รู้ว่าโอ้ยแว่นลุงทำเส้น
ฮะ
โอ้โห
ดูดูหัวหน้านี่
เอาเทียบข้างเลยลุงครับข้างแบบนั้นแหละครับ
เอาเลขสองมา
ไปข้างนอกข้างนอกปูน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลขสองมานี่ มันแปลไว้
ข่าวก็เสื่อมไหม
เอาเป็นตาดำมา เอาเป็นตาดำมา เดี๋ยวก่อน
เอาข่าวก็เสื่อม
เอาไปใส่
มันบอกว่าเป็นตาดราม่า
เอาเหล็ก พาดลงไป
วาดภาพลงไปสองเส้น
เสื่อมบอกนะ
เอาเสือกดึงสองข้าง
นั่นแหละแล้วก็สไลด์ขึ้นมาเอาอย่างนั้นดีกว่าปลอดภัย แตกไอเอาเหล็กสองมาแล้วก็แตกไว้หน่อยนึงไม่ให้มันสไลด์กลับ
เออถึงอยู่
นั่นแหละต้องขึ้นแบบนั้นแหละ
แต่ว่าเอา เอาหลอกดึงเนี่ย
อืม
แผ่นประมาณคอมโพสิตน่าจะเห็นอยู่ป่ะไม่ได้ป่ะ
เออ อยู่นั่นก็ไอ้นั่นก็ได้
ก็
เอ้ยลอกลอกมีอยู่
ที่แรกในวันนี้นะครับก็
ลอกมีอยู่
บ่แต่ว่าแต่ว่าเอาขึ้นสูงการไฟฟ้าเนาะมันมี
แชร์ลุงที่สมองที่ส่งไอเดียชาแนลนะ
มีสามชั้นแต่ว่าทุกข่อยอยู่ดาดฟ้าอยู่หลังคา
คลิปนี้สวัสดีครับ
เวลาเราห้องก็ใส่แบบนี้แหละสไลด์ลงไป
เอาขึ้น แต่ละสี่แผ่นมันดึง
แต่ว่าที่ขึ้นเขาเขาจะมันเป็นเป็นไอตัวแบบข้านใส่ตัวล็อกมอเตอร์นะกดพ้นมันวิ่งขึ้นมา ที่เขาใส่กัน
อันนั้นก็ลอกแล้วเชือกดึงสองข้างคือกันเอาเหล็กผ่า
มันมันเป็นล็อกมันเป็นมอเตอร์สลิงวิ่ง
เออก็หันล่ะ
ตัวว่า
อันเป็นเกี้ยวเกี้ยวน่ะ
เออ
เป็นมอเตอร์นั่นล่ะ
เออตัวอยู่ว่าลอกแม่นลอกมันสาแบบนี้เขาว่าลอก
ว่าผิด
ก็
โอ้ย
นี่แข็งขึ้นแล้วก็
อ่าเป็นมอเตอร์ล่ะ
สองคนเอาเอา
เออเป็นมอเตอร์สไลด์
เอาเหล็ก
จักรยานออก
ขึ้น
เอาเหล็กกลมมาเฮ็ดคานเอานะ
เออผมเฮ็ดข้านเอา
เชื่อมมา
แข็งจริง
เชือกก็บ่ได้มัดบ่ได้มัด
โอ้ย แผ่นมันหลายโพดแผ่นใหม่ไหม
เอาหมุนเกี่ยวๆซื่อ
อุ้ยห่อนเบิดโอ้ยตกใจเบิด
ข่อยไปนั่งอยู่หั่นแล้วข่อยยังลุก
ตกใจเบิด
เสียบ
ฟงดงคือกันเลยว่าหั่นอีก
บ้านเสียบเสียบเองเฮ็ดเองโดนเอง นักเลงพอ
แล้วก็ไปนั่งอยู่นั่น
เอาเต้น
โอเคครับผมขอต้อนรับสู่ช่องเรา
ไม่ลองลองเอาเอาตั้งขึ้นมาก่อนเรามารับริมเนี่ยแล้วก็ช่วยกันดึง
อ่ะได้ครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเป็นอะไร
ไปสองคนข้างล่าง
ไปไม่ลง
ไปเก็บไว้ก่อน
เมนูมา
เดี๋ยวพ่อเกมนี้กันเกมนี้กัน
น่ะ
เอานี่ไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเก็บไว้เก็บไว้ ไปใส่ ไปใส่
แต่ว่า
ว่าเอาไปลงไปส่งนึงเดี๋ยวโอ้ย
ได้แล้วพี่ชัยมันไม่ได้สูงไง
ไปไปใส่
ที่กระเป๋าใคร
เบาช่างพงครับเอ้ยเบาบานุครับ เดี๋ยวผมเอาแผ่นสั้นลงไปก่อน แผ่นสั้นไปวางไม่นู่นครับ
โอ้ยซอยแหน่แปดสิบห้าโลนึงดอก
อันนี้ต้องเอาละเอียดเวลาเรารับของ
ครับ
แต่เราจะปูทางไหนก่อน
อันอันนี้ลุงไล่จากหน้าลงไป
ดูข้างในก่อน ดูข้างในก่อน
เออเพราะว่ามันต้องเดินไล่ไล่ไล่ปูไปอย่างเงี้ยครับ
เราไม่เอาจากมุมนู้นมาเหรอ
เดียวกันเหลือพอแล้ว
เอาตัวพี่ไป
เราจะมี เราจะมีพื้นที่รับของนะตรงนี้
ให้
ถ้างั้นเรายกแผ่นแล้วดึงด่างดึงด่างไป เอาจากนี้ไปก่อนบ่
เอาตัวพี่ไปก่อนล่ะ
พี่เอา
วางปุ๊บแล้วก็
เออว่างว่างนี่เลย
นั่นเลยครับ
ก็เอาแผ่นขยับแผ่นมา
ผมด้วยเสื้อผมใส่ยังไง
อืม ยาหน้าดำไหม บริษัทนี่แหละ ใส่ครีมบ่พอ ต้องมีพอแล้วลงสองแผ่นเดี๋ยวเอาลงไปโลดไปพี่พง พี่พงเอาลงไปโลดสองทุ่มที่เหลือนะ มันหลายแล้วสองแผ่นนะ
ลงไปใส่ไว้ไกล
โน่โน่เอาแผ่นลงไปทั้งหน้าเลยด้วย
เอาไว้ขึ้นเลยก็ได้ เอาไว้ขึ้นละเกะกะมา เอาเรื่องนี้ เอามาทับไปนี่ละมันเกะกะ เดี๋ยวเราลงไปจะ เอาไว้ให้เรานั่งนี่แหละ
เออมันหลายแล้ว
ให้เรานั่งเลย
เฮ้ย ไปคนนั่งหน่อยผู้แสบผู้สาวขึ้นมาอีกสาวขึ้นน้อยขึ้นมาอีกเลย นั่งด้วยนะอ้ายก็จะได้
นั่งนั่งบนตักพี่เอา
ตอนนั่งนั่งอ้าย
ลงมาเจ้าหน่อยไปใส่
เดี๋ยว เดี๋ยวของตรงนึงกัน เอาล็อกดีล็อกเดียวกันเลย
นี่แล้วลอง
เออคือล็อกเดียวย่าไปฮอตพีก่อน
ลองนี่ก่อน
ก็เดี๋ยวขึ้นมานี่
เอาไปกันหลายอยู่ดิโน่ หนึ่งสองสาม
ไปเฮ็ดเป็นจะบาท
ฮะ
เอา
ไปไปอยู่ข้างล่าง
เห็นปะ
มีใครเฮ็ดเป็นเดี๋ยวว่ะ
สองเมตรสี่สิบ
โอ้สุดหลาดว่า
ตะแคงขึ้นมา
เอาเอาตะแคง
ก็ตั้งอ่ะแนวตั้งอ่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ผู้เหยียบมันดูหลายอยากมันผู เขาจะมีเนี่ยไปยืดถึงเนาะ ตั้งขึ้น อ้าว ตั้งขึ้นทาง
ดังขึ้น
ในเออ
ไหนเอาขึ้นเลย
ตั้งขึ้น
มันมันสิหนักมันสิหนักได้ในสักคำบ่หมุนเข้าแจก่อนน่ะเออหมุนออกมาพี่ใส่ดึงออกมา
โจ้อย่าเพิ่งไปยก เออเนี่ยเอามาพิงเอามาพิงเนี่ยพิงกระดานเนี่ยเออ
เออ
โจ้ยกพุ่งถ่ายไปลงไหมเอาละ
กว้างนี่บ่
เดี๋ยวแจ๋ว
ตั้งขึ้นมาเออ นี่แหละ เอาจับริมนู้น
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวลุง
เดี๋ยวอย่าติดเด้อ
ลุงยืนมองหน่อย
เอาไปนู้น
ลุงทำกงเบียงมา
ไปนู้น ล้มบ่น่ะ
ยังก็ได้
เอียงเอียงเอาไปพวกจะเอียงเอา
บ่ล้มบ่
บ่ล้มมาไปเด้อ เดี๋ยวเครื่องกัน
บ่ล้มเว้ย ผู้ใดมันเสื่อมก่อนนี่
ตลอดครับ
เอาเอาดันเข้ามาอีก ไปแข่งมาหนักนี่
อย่าบอกพี่โจ้อยู่ใกล้
โอ้มันหนักเนาะ
หนักไปแข่งมาตัวเดียว
เดี๋ยวตะแคงตะแคงตะแคงเดี๋ยวบอกจะ
แข่งมา เลื่อนมัน
งอดเด้อ
หลายคนที่ไม่งอนอ่ะ
เออ
ตัวเดียวกันบ่น่ะ
นะ
เอาตัวนี้ออกก่อนบ่
ว้า มันได้ที่แล้ว
ฮะ
มันได้ที่แล้วเอาไว้ขนาดมันขึ้นได้แล้วแค่แรกน่ะสบายเขาหูจะวิธีวิธีเอาขึ้นแล้ว
แม่นบ่
เออ
แผ่นแรกยังออกเลย
เอามามามาทำมาทำ
ต้องกดแมนเดี๋ยวไอ้แผ่นดูล่าเอาไว้ข้างบนเรื่องล่าง อย่างนี้เอาไว้ข้างบน
ไว้ข้างบนลุง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
แน่แน่หมุนขึ้นไปยังนั่น
ยังลูก
สิหมุนขึ้นไปยัง
ไม่ ใจแล้ว
โอ้ตกใจหมด
ต้องตีแล้วเราต้องวัด
ต้องได้บาไอ้ตัวนี้
ต้องวัดต้องตีเอาไม่จีกันมาเนาะ
เอามาติดเอามาติด
ไม่ตีไปยุง
ไม่จริงเอาเอาของมาติดเอากันครับก่อน
เป็นยังฮะ เป็นยัง
ต้องวัดก่อน
มาใส่เข่าเลย
เป็นยัง
อย่างเงี้ยเราวัดเลย
ใส่เข่าเลย
ที่เขาเป็นห่วงว่า เขามาดูว่าเอ้ยมันรับน้ำหนักได้ไหมได้ไหม
แปดร้อยเก้าร้อยโลป้า
แผ่นเหล็ก หลายคนบอกว่าแผ่นเหล็ก
ป้าแตนเอาเหล็กกล่องซองนี้ให้หน่อย
อันไหนคือกล้องซองบาท
ได้สิบอกไปย่างไปได้สิบอก
โอ้ ใส่เป็นเถอะเนาะ
เมื่อกี้ใส่ปลาเท่าเราไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ เคยใส่บัวเทา
อันน้อยๆนะนั่นละที่เหยียบนั่นละไอ้กล้องซองน่ะ
มันคือยาวเลยค่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอเคครับพยายามจบคลิปก่อนนี้กันนี้ก่อนนะครับ
เออ
อ้าช่อง